นนท์ ออย และก้อย หนุ่มสาววัยทำงานที่อยู่คนละอำเภอ แต่สังกัดหน่วยงานเดียวกัน การประสานงานในพื้นที่ทำให้ทั้งสามได้รู้จักกันในกลุ่มไลน์และสนิทกันเรื่อยมา ในขณะที่นนท์เป็นคนอบอุ่น สุภาพ และไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาตรงๆ ออยเป็นสาวมั่น ฉลาด พูดเก่ง ส่วนก้อยมีเสน่ห์ในความเรียบร้อยและดูเข้าถึงง่าย ต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ไม่นานนัก ทั้งออยและก้อยที่คลุกคลีกับนนท์มากๆ จนทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างของแต่ละคนขึ้น วันหนึ่ง ทั้งสามต้องเดินทางไปประชุมที่ต่างจังหวัด เป็นเวลาสามวันสองคืน ออยกับก้อยพักอยู่ห้องคู่กัน ส่วนนนท์นั้นพักอยู่ห้องเดียว ในเย็นคืนแรกนั้น ออยก็ได้เดินมาหานนท์ที่หน้าห้อง แล้วก็เคาะประตูเรียก พี่นนท์ไปหาอะไรกินด้วยกันไหมคะ ห้องอาหารโรงแรมคนเยอะมากเลย งานยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวออยออกไปหาทานก่อนก็ได้ พี่ค่อยหาทานทีหลังเองนะ งั้นนนท์ออกไปนะคะ ออยยิ้มบางๆ แล้วเดินกลับออกไปโดยไม่พูดอะไร ไม่นานก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายที่โทรมาจากก้อย พี่นนท์คะ ดูแอร์ในห้องให้ก้อยหน่อยได้ไหมคะ พอดีรีโมทมันดับไปเฉยๆ อ๋อได้สิ แป๊บนะ เดี๋ยวพี่ไปดูให้ นนท์ไปที่ห้องของก้อย พบว่าฐานรีโมทมันหลวม แล้วทั้งสองก็นั่งคุยกันยาวไปถึงเรื่องตลกในที่ทำงาน ก่อนจะจบลงด้วยสายตาที่สบกันนิ่ง แต่สักพักนนท์ก็ลุกขึ้นมา แล้วไปยืนข้างผนัง เหมือนกลัวว่าทุกอย่างมันจะเลยเถิดไปกับความรู้สึก แล้วก้อยก็ลุกขึ้นตาม แล้วเดินมาหานนท์อย่างช้าๆ พร้อมกับเอามือมาโอบที่เอวของนนท์ พี่นนท์คะ ก้อย จากนั้นก้อยก็กอดเข้าที่เอวของนนท์ แล้วก็มองหน้านนท์พร้อมกับสบตา บรรยากาศในห้องนั้นทำให้นนท์เองก็รู้สึกหวั่นไหว เขาเผลอใจไปกับจังหวะที่เงียบ แต่เสียงหัวใจกลับดังอย่างชัดเจน นนท์กับก้อยเอาหน้าเข้ามาใกล้กัน จากนั้นริมฝีปากของทั้งคู่ก็ได้สัมผัสกัน จูบนี้เป็นจูบที่แผ่วเบา แต่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจอย่างลึกซึ้ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ต่างปล่อยให้ความรู้สึกในตอนนั้นมันจัดการกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับภาษารักที่สื่อถึงกันแบบตรงๆภายในห้องห้องนั้น จากนั้นทั้งสองก็พากันออกไปหาอะไรกินข้างนอก ก่อนจะกลับมาที่ห้องพัก แต่ออยเองก็ยังไม่กลับเข้ามาในห้องเลย นนท์กลับไปที่ห้องพร้อมกับนึกถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นระหว่างเขากับก้อย พอตกดึกประมาณตีหนึ่ง ออยก็ส่งข้อความมาบอกว่ากลับมาแล้วเพิ่งถึงห้องพัก กำลังจะนอนพัก นนท์จึงได้ตอบกลับไปแค่ว่า กลับดึกจังนอนพักได้แล้วนะครับ หลังจากกลับจากอบรมนนท์ก็เบนความสนใจมาที่ก้อยเป็นพิเศษ ทั้งคู่ก็พูดคุยกันทุกวัน แต่จู่ๆนั้นก้อยก็เริ่มเงียบไป นานๆตอบที แล้วไม่นานความจริงที่ก้อยปิดบังเอาไว้ก็ปรากฏ ก้อยเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมพักนี้ไม่ตอบแชทเลย พี่นนท์คะ ก้อยขอโทษนะคะ ก้อยสับสนจริงๆก้อยมีคนของก้อยอยู่แล้ว นนท์นิ่งไปเขาดูเหมือนถูกตบกลางใจ หลังจากรู้ความจริงนั้นเขาก็ถอยตัวออกมาและเริ่มเปิดใจให้ออย หลังจากวันนั้นก้อยก็ลาออกแล้วไปอยู่กับแฟนที่พัทยา นนท์กับออยก็ตัดสินใจคบหากันแบบเปิดเผย แต่เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงานออยมาหานนท์ที่บ้านพัก จากนั้นออยก็เริ่มถามคำถามที่เธออยากจะรู้ พี่นนท์ ออยมีอะไรจะถามได้ไหมคะ อะไรเหรอ พี่กับก้อยคบกันแล้วเหรอคะก่อนหน้านี้ ก้อยเขามีแฟนแล้วและก็ลาออกไปแล้วไง ถ้าก้อยไม่มีแฟนล่ะคะและไม่ลาออกพี่จะเลือกออยไหมล่ะคะ นนท์นิ่งเงียบไปกับคำถามนั้น คืนที่ออยไปข้างนอกวันนั้น พี่กับก้อยอยู่ด้วยกันในห้องจริงๆใช่ไหมคะ คำถามนี้เหมือนนนท์ถูกเอามีดมาปักจึกลงที่หัวใจเพราะความรู้สึกของนนท์กำลังรู้สึกผิด ออยเริ่มน้ำตาคลอแล้วก้มหน้านั่งอยู่บนที่นอน นนท์ค่อยๆเดินเข้าไปหาแล้วเอื้อมมือแตะแก้มของเธอเบาๆไม่นะ ใครไปบอกออยแบบนั้น วันนั้นพี่เหนื่อยมากๆเลยหลับแล้วตื่นอีกรอบตอนข้อความออยเด้งเข้ามาไง ออยได้ฟังคำตอบก็ทำหน้ายิ้มแบบเจือนๆแต่ก็ไม่ถามอะไรต่อ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง และในห้วงจังหวะที่เงียบสงัด นนท์ก็เอามือมาจับที่แก้มของออย แล้วโน้มเข้าไปจูบเธอ ริมฝีปากของทั้งคู่แนบชิดกันอย่างช้าๆอบอุ่นแต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่เหมือนรอคอยกันมานานมากแล้ว และนี่ก็เป็นจูบแรกของทั้งคู่ด้วย เมื่อถอนจูบออกทั้งสองมองตากันนิ่งก่อนที่จะจูบกันอีกรอบ ในวันนั้นทั้งคู่ได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่อยู่ตรงหน้าส่งต่อให้กันและกันอย่างลึกซึ้งโดยไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดก็รู้ได้เลยว่าทั้งคู่ในตอนนี้รักกันมากแค่ไหน ด้วยภาษาจากหัวใจที่สื่อให้กันและกันจนเต็มอิ่มจนน้ำตาแห่งความสุขล้นออกมาจากตาอย่างท่วมท้น ออยยิ้มและพิงไหล่นนท์อย่างสบายใจ ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ปล่อยให้ออยต้องรอนานมากไปกว่านี้ แต่ไม่นานออยก็สอบบรรจุข้าราชการได้ และก็ถูกเรียกไปบรรจุในห้วงนั้นเลยจนทำให้นนท์เองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว พี่นนท์ออยสอบติดแล้วออยต้องไปประจำอยู่ที่จังหวัดอื่น อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิมนะคะ ไปเถอะพี่เข้าใจออย ไปทำในสิ่งที่ออยรอและหวังมานานให้ดีที่สุดนะ พี่เป็นกำลังใจให้ ทั้งสองพยายามรักษาความสัมพันธ์อยู่นานพอสมควร แต่ระยะทางและหน้าที่การงาน ก็ทำให้ทั้งคู่เริ่มสื่อสารกันน้อยลง วันหนึ่งออยก็หายไปจากการติดต่อ ไม่อ่านข้อความไม่ตอบไลน์ นนท์ได้แต่นั่งมองหน้าจอมือถือแล้วถอนหายใจ จนนนท์มารู้ทีหลังว่า มีหนุ่มตำรวจพยายามเข้าหาออยตั้งแต่ออยไปบรรจุตอนแรกแล้ว และทางบ้านของออยเองนั้นก็อยากให้ออยเลือกเขาเพราะจะได้คู่ควรและเหมาะสมกัน จนในที่สุดทั้งสองก็ได้มั่นหมายกัน นี่คงเป็นเหตุผลที่ออยเลือกที่จะเงียบและหายไปเพราะคงไม่รู้ว่าจะพูดความจริงยังไงดี ทั้งออยและก้อยก็จากเขาไปคนละทาง ก้อยลาออกจากงานและย้ายไปอยู่กับแฟน ส่วนออยหายเงียบไป และปล่อยให้นนท์ฟังข่าวจากคนอื่นแทน นนท์ยังคงทำงานที่เดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าในยามเย็น พร้อมกับเสียงลมที่พัดแผ่วเบา เหลือไว้เพียงความทรงจำและบทเรียนของหัวใจ ที่ทั้งคู่ได้ฝากเอาไว้ แม้จะรักมากเท่าไหร่ หากไม่ใช่ พยายามแค่ไหนก็ไม่ใช่อยู่ดี และแม้ว่าจะรักกันมากแค่ไหน แต่ระยะทางมันก็สามารถทำลายความสัมพันธ์ได้เช่นกัน